กำลังเดินทางออกจากตูปน้ำปัวนะครับ เป้าหมายต่อไปของเราก็คือถนนหมายเลข3นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดินทางกัน ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวช่วงหน้าฝนควรจะใช้รถ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ น่าจะเหมาะที่สุด ก็มีน้องๆขี่มอไซค์ร่วมทริป2คันนะครับ ได้มีโอกาสร่วมทริปด้วยกันแต่เป็นมอไซค์ก็ถือว่า ได้เปลี่ยนบรรยากาศอีกแบบนึงนะครับ แวะเก็บภาพสวยๆบรรยากาศดีๆก่อนจะเดินทางต่อครับ จุดชมวิว 1715 ครับ บรรยากาศดีมากเลย สุดยอด ถนนหมายเลข3เดี๋ยวเดินไปชมถนนหมายเลข3กันครับ ขออภัยใช้กล้องหน้าถนนกลับหัว จบทริปถนนหมายเลข3แล้ว เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ ก็แวะวัดภูมินทร์นะครับ วัดประจำจังหวัดน่านนะครับ สวยงามมาก ไหว้พระขอพร เดินทางปลอดภัย จะสัมภาษณ์ทุกคนนะครับ ก่อนจบทริป
รู้ได้ไง ว่า
หมูเป็นไง
ผมนะครับ มาทริปนี้
ที่ไหนเด็ด
ที่ไหนเด็ดเหรอสปันก็เด็ดครับสปัน
สปัน
อะไรเด็ดแม่ค้าเด็ด
<laughs>
<laughs> แม่ค้าลูกชิ้นหมู่บ้านสปันเลยครับ
เฮ้ยมันขนาดนี้เหรอ
<laughs>
สวยขนาดนี้เหรอ
Signature
มา
สปอร์ลูกชิ้น
ที่ไหนเด็ด
ตูบ
ที่ไหนดีสุด
ที่พักฮะตูบน้ำปัว
สปัน ตวบอย่างเดียวนะ และที่ไอ้ตะวันขึ้นตะวันออกอะไรตะวันตกตะวันแสงอาทิตย์เนี่ยคือไม่
อากาศดี ติดค้างไว้ก่อนครับ
ค้างไว้ก่อนนะ
ค้างไว้ก่อน
แล้วตกลงใครเสียใช่ไหม
เดี๋ยว
ใครเสีย
ติดไว้ติดไว้
ติดไว้
แล้ว
คลิปหน้ายังไง
เดี๋ยวเอาคืนทริปหน้า
จะเอาคืนตรงไหน
เอาคืนคลิปหน้าเอาคืนคลิปหน้ายังไงก็โดนคลิปหน้านะ
เดี๋ยวนะ
แต่ที่พักโอเคครับ ลุงบริการดีเจ้าของบริการดี
อากาศก็ดี น้ำก็เย็น เต็นท์ก็อุ่น
แล้ว จังหวะที่พุ่งออกมาจากเต็นท์นี่ คิดยังไงตอนนั้น
คิดยังไงพุ่งออกมาจากเต็นท์บ้าง คืออะไรนะเราขออะไรนะ
กูเหรอ
ขอบุหรี่ขอบุหรี่
เราขอบุหรี่แล้วพุ่งออกมาจากเต็นท์แล้วก็กลับไป
เออ
คือแบบ
ไม่ให้ด้วยเออเออโดดข้ามกองไฟ
ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ โดดข้ามกองไฟพุ่งออกมาโดดข้ามกองไฟบุหรี่ก็ไม่ได้ มันออกมาทำไมงงและเป๋เล่นออกมา
เบียร์10 กระป๋องไม่เป๋ยังไงอะ เป๋ตั้งแต่ออกไปซื้อเบียร์
ไม่ได้คือออกมาทำไมออกมาหาบุหรี่
เออ ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
เป็น
ถูกใจถนนเส้นสันติสุข
สันติสุข
อ่า
เส้นไหนวะเส้นที่ ขึ้น ก่อนหน้านั้น
บอกเกลือบอกเกลือ
บอกเกลือบอกเกลือ
อ๋อขึ้นบ่อเกลือจะลงมาบ่อเกลืออย่างเงี้ย
อ่า ใช่ใช่ใช่ ชอบตอนเพื่อนตบ
ไล่ล่า
เครื่อง 1,200
ไล่ล่าบีเอ็ม
อ๋อ
เออไล่ล่า
150 ซีซีไล่ล่า1,200อะนะ
ไล่ล่าบีเอ็ม1,200
เดี๋ยวไม่มีช่วงที่ไล่ล่า650ตอน1148นะ
มีเหรอ
อันนั้นวิ่งไล่แซงเลยอันนั้นอ่ะ
แต่เขาก็
ก็ขี่เท่านั้นแหละเพราะ
น่านโค้งสวย
งานโค้งสวย
ทุกเส้นเลย
เหมาะกับการ
ถ้าอยากนอน
ทุกเส้น
ขับมอเตอร์ไซค์มากกว่ารถยนต์
ถ้าอยากเปลี่ยนรูปแบบการนอน สไตล์อื่นก็มาที่น่าน
จะไม่นอนตรงน้ำตก
นอน นี่งี้นอนหูแนบหนุนน่ะเข้าโค้งเข้าโค้ง
อ๋ออยากนอนแบบนั้นก็มาที่นี่
เออ เอออย่านอนแบบนั้นก็มาที่
โอเค <laughs> มีที่นอนให้หลายโค้ง
มีที่นอนให้หลายโค้ง มีร่องรอย
ไหวอะไรทำ
<laughs> อารยธรรมเยอะแยะ เห็นร่องรอยนี่แตะเบรกรอเลยเห็นร่องรอยแตะเบรกรอ
มาแน่ไงถ้า
ยังไงก็มานี่มานี่ยังไงโดนก็
อยู่กับเพื่อน
อยู่กับเพื่อนบรรยากาศผ่อนคลาย
ไม่ได้คุยเรื่องเครียดกันเลยนะ
โดดน้ำเล่น อะไร
โอเค ปิดทริปแค่นี้
คลิปหน้า
ถือว่าโอเคนะ
คลิปหน้ามีคนต้อง โดนลงโทษ
โดนลงโทษด้วย
แจ๋ว
โดนลงโทษแน่นอนคลิปหน้านะ
จริงๆจ่ายค่าข้าววันนี้เลยก็จบนะ
โอ้โห
<laughs>
แม่พันธุ์กันนะดูแล้ว
มือเนี่ยนะ
อาจจะโดด
อันนี้อาหารมื้อ
ไม่ใช่โดดพวก อาจจะโดดแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
โดดสะพานนี้นะ
สะพานแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่เนี่ย
เล่นใหญ่เงี้ย
ใหญ่
เล่นใหญ่เล่นใหญ่เล่นใหญ่
สะพานเขื่อนเลยทำคลิปด้วย
ปิดแค่นี้ เจอกันทริปหน้าครับผม
เจอกันใหม่ครับผม
ครับ